ขอเจริญสุขสวัสดี ท่านผู้รับฟังรับชมรายการธรรมะสบายดี วัดมณีวนารามทุกท่าน วันนี้ก็มีโอกาสมาพบกับ ท่านเช่นเคย บรรยากาศของชีวิตนะ ในช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่า จะมีฝนตกโปรยปลายลงมา ทำให้พื้นดินมีความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะ ชีวิตของเราเนี่ยจะหนาวจะร้อน มันก็ต้องดำเนินการต่อไป อย่าได้หยุดนิ่ง ในการดำเนินชีวิตเนี่ย ถ้าเรามีหลัก เอาเรื่องของการสร้าง4ประการมาไว้เนี่ย ก็จะเป็น สิ่งที่มีความดีงาม ทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่าเหมือนกัน สร้างอะไรบ้าง 1สร้างความดี 2สร้างบารมีไว้ 3สร้างใจให้ หนักแน่น แล้วก็4สร้างแดนสวรรค์แดนนิพพาน อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีคุณค่าเหมือนกัน ถ้าเราทำได้เนี่ย เป็นบุญของชีวิตเป็นอย่างยิ่ง นะ สร้างความดีเนี่ยละ ไม่ได้ดีอะไรก็ให้มันได้3ดี คิดดีพูดดีทำดี คิดดีแล้วเย็นคิดเป็นแล้วสบายพูดดีแล้วเย็นพูดเป็นแล้วสบาย ทำดีแล้วเย็นทำเป็นแล้วสบาย เนี่ยเรียกว่ารู้จักในการ สร้างความดี สร้างบารมีไว้เนี่ย คนเราเนี่ยเกิดมาเพื่อสร้างบารมี อย่างพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ได้ สร้างบารมี10ทัศ เป็นบารมี30ทัศ มีทั้งบารมีอุปบารมีมีทั้งปรมัตถบารมี เนี่ยเรียกว่าสร้างได้อย่างยอดเยี่ยมยอดยิ่งเนี่ย ทาสีเนปะวิขสะอะเมอุเนี่ยบารมี30ทัศ เรียกว่าถ้าไปดูในชาดก พระเจ้า10ชาติ พระพุทธเจ้าก็สร้างบารมีในแต่ละชาติ อย่างเอาจริงเอาจัง สี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปนี้ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย เรียกว่าเรารู้จักในการสร้างบารมี ง่ายๆที่พวกเราได้สัมผัสก็คือ ทานบารมีศีลบารมี เนกขัมมะบารมีอย่างเนี้ย ถ้าเราสร้างอยู่โดยประจำสม่ำเสมอ สร้างไว้เถอะ สั่งสมไว้ทีละเล็กทีละน้อยเนี่ย ค่อยๆทำไป น้ำหยดลงทีละหยดทีละหยาดทำตุ่มน้ำให้เต็มได้ชั้นใด บารมีที่เราสร้างก็เหมือนกันถ้าเราได้กระทำบำเพ็ญ มันก็จะอยู่คู่กับตัวเรา สร้างใจให้หนักแน่น จิตใจเนี่ยต้อง มีความหนักแน่น ถ้าเรา ไม่หนักแน่น เลาะแหละโลเลเหลวไหล มันก็ไปไม่ถึงไหน จิตเป็นใหญ่ใจเป็นประธานเนี่ยล่ะทำอย่างไรเราจะทำใจของเราให้หนักแน่น ก็ด้วยความมีสติด้วยความมีสัมปชัญญะด้วยความไม่ประมาทอย่างนี้ เนี่ยที่ครูบาอาจารย์ท่านสอน อยู่โดยสม่ำเสมอ สร้างแดนสวรรค์แดนพระนิพพานไว้ เนี่ยชีวิตเนี่ยญาติโยมเมื่อมาถึงที่สุดนะถ้าว่าเรายังมีชีวิตอยู่ ก็สร้างบารมีไปนะถ้าหากว่าเมื่อเราละจากโลกไปมันก็ได้แดนสวรรค์ มีสุคติมีสวรรค์เป็นที่พึ่งเป็นที่ไปในปรโลก มีพระนิพพานเนี่ยเป็น สิ่งที่ถือว่าเป็นจุดสูงสุดนะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก นะถ้าเราทำได้อย่างนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นการสร้าง ก็ลองนำไป ทบทวนดูนะว่าเราเนี่ยได้สร้างอะไรหรือยัง ในชีวิตของเราแต่ละวันสร้างความดี สร้างบารมีไว้ สร้างใจให้หนักแน่น และสร้างแดนสวรรค์แดนพระนิพพาน ถ้าเมื่อถึงจุดนั้นก็ถือว่าเป็นสุดยอดของชีวิตที่เกิดมา ได้มีโอกาสในการพบพระพุทธศาสนาแล้วสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีขอความเจริญในธรรม จงเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านตลอดกาลเป็นนิจเทอญ ขอเจริญพร